ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจแอบแอบ ใช่คุณกาซ่าไหม นี่นะคะ ขอไปล้างมือแป๊บหนึ่งนะคะ ขอไปล้างมือนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะในระหว่างที่ทอดปลานะคะ นี่นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ขอบคุณนะคะ10 Channel สวัสดีค่ะ SP พรพร10 Channel สวัสดีทุกๆบ้านเลยนะคะ ทุกๆบ้านเลยนะคะ ที่อยู่ในนี้นะคะ จาก10 Channel นะคะ แปลกหน้าหนาวสวัสดีค่ะ จากคุณมาบ้านสวนนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดปลากันแป๊บหนึ่งนะคะ ล้างก่อน จะลงปงเป้งอีกแล้ว เสียงดังอีกแล้ว เสียงดังอีกแล้ว เดี๋ยวเผื่อได้ใช้ ล้างไว้ก่อน เพราะว่ามันต้องรอปลาเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ปลาอันนี้เอาไปทำต้ม ข้าวต้มก็อร่อยข้าวต้มปลาอร่อยดี เราก็ลวกน้ำทิ้งไปก่อน แล้วก็เอาไปทำเอาไปต้มข้าวต้มเนาะ อร่อยอยู่ ขอบคุณหลายๆ หอมเลยค่ะ หอมเลย หอมปลาทอด ขอเขี่ย ลงไปเนี้ยเราก็ มันเหลืองมันก็จะเซ็ตตัว นี่นะคะ หาวัตถุดิบหาอุปกรณ์ในการ <laughs> อันนี้เราก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ทำก็ มันก็จะมีแป้งถุงใหญ่ก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้เขาซื้อมาให้เป็น ถุงเล็กๆประมาณนี้ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตำพริกกันนะคะ ตำพริก อันนี้ชอบตำพริกแบบพริกสดมากกว่า กระเทียมเนี่ย ขอบคุณนะคะ <laughs> มัวแต่คุยมัวแต่ทำลืมอ่านนะคะ คุณประสงค์สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณประสงค์ โอ้ย มานานหรือยังคุณประสงค์ คุณนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทำ ผัดพริกแกงนะคะ ผัดพริกแกง ผัดเผ็ดนั่นแหละ ผัดเผ็ดไม่ใช่ผัดพริกแกง พูดผิดอีกแหละ ขนาดทำอยู่ตรงนี้ ยังพูดผิดอยู่เลย จะมียาไหมเนี่ย มียาแก้โรคความจำเสื่อมไหม สงสัยเราจะไม่พ้นโรคนี้นะ ความจำเสื่อม ขอบคุณนะคะ ปอกกระเทียมนิดนึงนะคะ ก็ขอใช้กระเทียมเยอะนิดนึง กระเทียมนี่มันก็กินดีมีประโยชน์นะ เกดก็ใช้กระเทียมเยอะมากเลย กิน อยู่กินแล้วไม่รอแล้วหิว <laughs> รู้ กินเป็นโหลดไม่ต้องรอ ถึงรอก็ไม่ให้ได้กินหรอก <laughs> เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้ทำเมนู ผัดพริก ผัดเผ็ดเนี่ย ผัดเผ็ด ถ้าผัดพริกก็จะเป็นพริกแกงเนาะ ถ้าผัดเผ็ดนี่ก็คือพริกที่เราเอามาตำเนี่ยเนาะ เกดจะเรียกแบบนี้ไม่รู้คนอื่นเขาเรียก มันก็เรียกได้หมดแหละ แล้วแต่ <laughs> ใครจะเรียกเนาะ Thank you so much hello my friend Thank you thank you ค่ะ โอ้ยโอ้ยลืมเตา ลืมในกระทะเลย มัวแต่ปอกกระเทียม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่แวะมานะคะ